มาดูเกี่ยวกับเรื่องของข่าวในประเทศหรือจะเอาต่างประเทศกันก่อนผมว่าตอนนี้หลายคนเนี่ยอยากจะฟังเรื่องราวของ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าหลายคนเองก็อยากรู้ครับว่ามุมมองของแต่ละคนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับและจะเคลื่อนไหวกันแบบไหนอย่างไรโดยเฉพาะธนาคารกลางสหรัฐที่ในที่สุดตบขึ้นดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ผมนะฮะเล่าสู่กันฟังสถิติบอกล่วงหน้าไปค้นคว้ามารวบรวมมากันหมดว่ามุมมองแต่ละอย่างว่าในที่สุดนั้นการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐที่จบสิ้นไปถึงสองวันเต็มๆเนี่ยนะครับตามคาดนะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะส่งสัญญาณต่อว่ายังมีให้ขึ้นแรงอีกส่วนจะเป็นการขึ้นเสมอมากกว่าหรือจะเริ่มผ่อนเรื่องนี้น่าสนใจอย่างมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง YouTube ของเราด้วยและจะได้รู้ครับว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐนั้นตัดสินใจขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนนี้นะครับมีความหมายหลายๆอย่างทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นความหมายหรือการคาดมุมมองก่อนหน้าที่จะขึ้นเมื่อคืนหรือพอขึ้นเสร็จปั๊บแหมเข้าเป้าตามคิดเนี่ยนะฮะหลังจากนี้จะมีสัญญาณอะไรโดยเฉพาะการแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐเจอโรมพาวเวลในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมว่าไอ้การขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นาทีนี้ทำให้หลายคนเห็นแล้วครับว่ามันเกิดสถิติขึ้นมันเกิดก็เรียกว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐอย่างที่ผมได้ให้ท่านผู้ชมนั้นได้เห็นมาก่อนหน้านี้ว่ามันจะเกิดอะไรแล้วก็เป็นไปตามคาดอยู่พอสมควรนะครับเมื่อคืนขึ้นมาก็เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับของธนาคารกลางสหรัฐสิ้นสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั้นนับเป็นการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันมากที่สุดเป็นครั้งที่สองในรอบ ยี่สิบแปด ปีนะฮะนี่คือสถิติแรก คือถ้าจับสัญญาและอเมริกาไม่เคยขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันถึงสองครั้งนับตั้งแต่ในช่วง ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาหรือตั้งแต่ตั้งแต่สมัยยุคของคุณปู่อลันกรีนสแปนยุคนั้นก็มีแค่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งเดียวเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นคือสถิติแรกสถิติที่สองก็คือว่าไอ้การขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงสองครั้งติดต่อกัน ธนาคารกลางสหรัฐไม่เคยขึ้นอย่างนี้ติดต่อกันเนี่ยนะฮะ ในครั้งประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะพอไปดูสถิติก็จะพบว่าไม่เคยเห็นมีครั้งไหนเลยที่พอขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บครั้งที่สองขึ้นต่อแม้แต่ในยุคของอลันกรีนสแปนก็ขึ้นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองนี่คือสถิติที่สองสถิติที่สามน่าสนใจฮะก็คือว่าตกลงแล้วตั้งแต่มีนาจนกระทั่งถึงกรกฎาคมสี่เดือนเต็มๆเนี่ยนะฮะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาโทษห้าเดือนเนี่ยนะฮะอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยขึ้นไปแล้วถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเป็นการขึ้นหรือขาขึ้น สี่ครั้งรวด ที่ยาวนานที่สุดของธนาคารกลางสหรัฐบนส่วนต่างของดอกเบี้ยที่แรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐนี่ก็ไม่เคยเกิดขึ้นเหมือนกันในสถิติของธนาคารกลางสหรัฐนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าพูดสั้นๆก็คือการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นการขึ้นดอกเบี้ยที่แรงและเร็วต่อเนื่องมากที่สุดในรอบปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็ตีซะว่าตั้งแต่สมัยยุคนายพอลวอลเกอร์เป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือ สี่สิบสอง ปีไม่เคยเห็นขึ้นดอกเบี้ยแบบกระชากเร็วและแรงเพราะส่วนใหญ่จะขึ้นแบบอะไรครับค่อยเป็นค่อยไปทีละสลึงเป็น step ขั้นบันไดจะมีกระชากก็ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จะเป็น ศูนย์จุดสองห้า แต่ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าไอ้การขึ้นคราวนี้นี่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีนาขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามติดมาต่อด้วยพฤษภาคมขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มิถุนายนกระชากเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ตบด้วยกรกฎาคมเมื่อคืนขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ามันจะเป็นการขึ้นเสมอตัวกันกับครั้งที่แล้วแต่ไม่เคยเกิดขึ้นว่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง ครั้งติดในประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ให้ท่านผู้ชมเห็นแล้ว ว่าเดี๋ยวจะมีจิตวิทยาเกิดขึ้นแน่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เมื่อคืนธนาคารกลางสหรัฐโดยเจอโรมพาวเวลเนี่ยออกมาเพื่อที่จะสร้างจิตวิทยาเนี่ยนะครับในทางบวกใจเย็นๆอย่าตื่นตระหนกตกใจสถิติแบบนี้มันออกมาในสร้างความกังวลแน่ถ้าเขาเมื่อคืนเขาไม่ออกมาพูดสิ่งที่เขาออกมาพูดตรงนี้ก็คือว่าเอาเดี๋ยวจะยังคงมีโจทย์ใหญ่ในการปรามเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐแถมเจอโรมพาวเวลบอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าเอ้า การประชุมครั้งหน้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง กันยายนซึ่งจะมีช่วงทิ้งห่างอีกประมาณ หก สัปดาห์ติดต่อกันเนี่ยนะครับถือว่าพิเศษ จากกรกฎาคมจนกระทั่งไปถึงการประชุมในเดือนกันยาเนี่ย มันจะทิ้งห่างอยู่ประมาณ หก สัปดาห์ตรงนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับถอยกลับไป สองสาม รอบก่อนหน้านี้จะทิ้งห่างอยู่ประมาณแค่ สี่ สัปดาห์เท่านั้นเจอโรมพาวเวลถึงกับส่งสัญญาณแบบข้ามช็อตไปไกลพอสมควรนะฮะบอกว่าการประชุมในรอบต่อไปยังเปิดช่องว่างยังเปิดโอกาสว่ามีสิทธิ์ที่จะกระตุกกระชากดอกเบี้ยที่แรงขึ้นคำว่าแรงนี่นะครับเจอโรมไม่ได้พูดหรอกครับว่าอาจจะขึ้นอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า หรือว่าจะว่ากันด้วย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ทีนี้น้ำหนักตรงนี้ทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐเมื่อคืนดูจะมั่นใจเหมือนกันครับว่า คุณมั่นใจว่าจะแก้เงินเฟ้อต่ออ่ะละมั่นใจหนึ่งสองคุณบอกว่ามันจะขึ้นแรงต่อซึ่งไม่ได้บอกว่าจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมเดือนกันยายนไม่ว่ากันอย่างน้อยคุณก็เปิดไตมาว่าขึ้นแรงเพราะฉะนั้นการเปิดไตขึ้นมาขึ้นแรงแสดงว่านักลงทุนมองว่าการขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ชนิดที่ต่อกันสองครั้งคำถามนักลงทุนจะเกิดขึ้นทันทีครับว่าดอกเบี้ยอเมริกาพีคสุดแล้วใช่หรือไม่นี่คือฝั่งหนึ่งจะคิดอย่างนี้ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งก็จะคิดว่าเมื่ออเมริกาหรือว่าเจอโรมพาวเวลบอกว่าครั้งหน้ามีสิทธิ์จะขึ้นใหญ่ต่ออ่ะก็แสดงว่าเป็นไปได้สองทางเลือกครับคือขึ้น ศูนย์ จุดเจ็ดห้า สามครั้งติดต่อกันเรียกว่าทำแฮตทริกนี่จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลยทั้งที่ทำไปแล้วเมื่อคืนเนี่ยนะสองครั้งติดต่อกัน หรือกลายเป็นขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็น pattern การขึ้นสามครั้งสุดท้ายนี่คือ ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า และเมื่อคืนขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า และก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยายนขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีนี้มันก็จะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แรงและเร็วที่สุดฉีกสถิติเดิมในรอบกว่าเท่าไหร่ครับ สี่สิบสอง ปีอย่างสิ้นเชิง เห็นไหมฮะนักลงทุนอีกฝั่งหนึ่งก็จะคิดอย่างนี้ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีมุมมองสองคิดตรงนี้ที่เกิดขึ้นสองความคิดตรงนี้ที่เกิดขึ้นมีผลต่อการเคลื่อนย้ายเงินทุนอัตราแลกเปลี่ยน พันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างน้อยสิ่งที่เจอโรมพาวเวลออกพูดเมื่อคืนก็คือให้มั่นใจเถอะยังไงก็จะแก้เงินเฟ้อดึงให้กับเป้าหมายเร็วที่สุดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้กำหนดเวลาว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่สองขึ้นนะขึ้นแน่ไม่ได้เป็นการลักษณะของ ชะลอ หรือว่าตรึง นี่คือสัญญาณที่เจอโรมพาวเวลบอกนะครับถ้านักลงทุนก็พอจะมองเห็นออกว่าโอเคแสดงว่าดอกเบี้ยฝั่งที่คิดว่ามันยังขึ้นต่อเนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าฝั่งที่คิดว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มอิ่มตัวจากสองครั้งที่ขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นิ่งๆนะ การตีความพวกนี้เกิดขึ้นในหมดครับและทีนี้ปัจจัยตัวต่อไปล่ะที่จะทำให้ความผันผวน ตรงกันข้ามหรือไม่สามารถสยบความกังวลของตลาดได้หรือในทางตรงกันข้ามก็คือว่าเอาสามารถสยบความกังวลของนักลงทุนต่อจากนี้มีแต่การเดินหน้าเก็บหุ้นเพื่อที่จะสร้างสถิติเนี่ยนะครับและหลุดจากภาวะของหมีได้สักทีหรือไม่มันจะขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงหกสัปดาห์นี้แต่ละตัวทั้งนั้นซึ่งตัวเลขที่จะออกในคืนนี้ คือ จี ดี พี ไตรมาสที่สองทีนี้แหละครับจะได้เป็นการยืนยันครับว่าตกลงเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเริ่มถดถอยแล้วใช่หรือไม่หรือยังไม่ถดถอย เพราะไตรมาสที่หนึ่งลบ และไตรมาสที่สองจะประกาศคืนนี้และถ้าตามทฤษฎีหรือตามเทคนิคสองไตรมาส จี ดี พี ลบนั่นก็คือถดถอยแล้วนะครับตัวเลขที่หนึ่งตัวเลขต่อไปคืออะไรครับเงินเฟ้อที่จะประกาศซึ่งจะเป็นเงินเฟ้อของเดือนอะไรฮะ กรกฎาคมซึ่งก็จะต้องจับตาดูครับว่าเงินเฟ้อกรกฎาคมในอเมริกานั้นจะสูงกว่า เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเดือนมิถุนายนหรือไม่ ถ้ายังไปต่อแบบขึ้นแผ่วๆนิ่มๆสมมุติไม่เกิน เก้าจุดห้า สถานการณ์ของตลาดหุ้นจะยังไม่รู้สึกว่าน่ากลัวนะครับแต่ถ้าเงินเฟ้อเกิดกระชากตัวขึ้นไปเข้าใกล้สิบคืออาจจะไปถึง เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด หรือดีไม่ดีเราได้เห็นสิบขึ้นมาจริงๆเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่ครับถึงแม้ว่าจะสยบเกี่ยวกับเรื่องว่าเส้นทางดอกเบี้ยจะเป็นยังไงก็ตาม เนี่ยมันจะเป็นตัวแปรตรงนี้สองตัวที่น่าสนใจและยังมีตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆในสหรัฐอเมริกาเช่นการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอันนี้สำคัญเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยนะครับหกหลักขึ้นตลอดและเป็นหกหลักที่ถือว่าเป็นไปตามเป้าและยังสูงกว่าบางเป้าในบางเดือนคือกว่า สามแสน คนคือตรงนี้เลยครับที่เป็นแนวคิดที่ธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนเจอโรมพาวเวลที่เป็นผู้ว่าการแกถึงบอกไงครับว่าคือถ้าถามแกบอกว่าณขณะนี้ณเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกายังไม่เกิดภาวะถดถอยนะฮะแกให้น้ำหนักไปที่ก็ดูสิว่า หลายกลุ่มหลายภาคเศรษฐกิจที่อยู่ในระบบภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยังขยายตัวได้ดีเกินไปซะด้วยซ้ำก็ใช้คำว่า too good ไอ้ too good นี่หมายความว่าอะไรหนึ่งคือภาคการจ้างงาน ถ้าบอกว่าถดถอยทำไมยังจ้างงานกันแบบประมาณหลักหกหลักขึ้นและเป็นหกหลักที่ประมาณเกือบครึ่งล้านคน ทั้งๆที่ตอนนี้หุ้นก็ตกต่ำดอลลาร์เองก็แข็งนะฮะภาวะของการกังวลเองก็เกิดขึ้นการลดค่าใช้จ่ายของบริษัทห้างร้านต่างๆหรือบริษัทชั้นนำต่างๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดั้งเดิมหรือเทคโนโลยีต่างก็มีการปลดคนชะลอการรับคนและทำไมตัวเลขการจ้างงานมันยังขึ้นเนี่ยครับมันเป็นสิ่งที่คานพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจขึ้นครั้งนี้ท่านผู้ชมครับจากที่เคยเป็นดอกเบี้ยต่ำที่สุดในรอบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่ำเป็นประวัติการณ์นะในช่วงที่อยู่ในช่วงของโควิด สิบเก้า หรือก่อนหน้านั้นก็แล้วแต่นี่นะครับทำให้อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ขึ้นมาเป็น สองจุดสองห้า ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับณเวลานี้ สูงครับต้องยอมรับว่าสูงทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะสี่ครั้งสุดท้ายนี่นะครับขึ้นมาถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในห้าเดือน ต้นทุนทางการเงินถือว่าพุ่งสูงและอย่างรวดเร็วที่สุดนะครับดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมาดูกันต่อไปครับว่าแล้วที่สุดเนี่ยการประชุมที่เหลืออีกประมาณสามครั้งนับรวมเดือนกันยายนด้วยเนี่ยนะฮะ จะไปอยู่ที่ตรงไหนอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าตรงนี้มันจะไปสอดรับกับมุมมองของบรรดานักวิเคราะห์นักลงทุนที่เขาจะประเมินแล้วนะครับว่า จากนี้จะมีดอกเบี้ยที่สูงกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตอนนี้ทุกคนพยายามมองไปนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นไปจอดจอด <laughs> ใช้คำว่าจอดจอดนี่นะขึ้นไปจอดอยู่แถวประมาณ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่ามันอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือในสามครั้งสุดท้ายและ หนึ่งจุดห้า มันจะขึ้นกันยังไงนะอาจจะมีครั้งหนึ่ง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือจะมี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สองครั้งก็ได้และหลังจากนั้นจะเหลือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างละครั้งก็ได้อันนี้เป็นเกมที่นักลงทุนจะต้องประเมินจากคำแถลงของผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งเป็นประธานคือเจอโรม พาวเวลและจากนี้ไปจะมีอะไรฮะ มุมมอง ทัศนคติแนวโน้มที่สะท้อนออกมาจากผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐในแต่ละสาขาทั้งคนที่มีสิทธิ์อยู่ในคณะกรรมการนโยบายการเงินที่โหวตหรือขึ้นหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยกับคนที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงซึ่งแต่ละคนก็จะเทมุมไปจุดไหนยังไงอันนี้น่าจับตามองนะครับนั้นนี่คือภาพรวมทั้งหมดสำหรับการเกิดขึ้นของดอกเบี้ยธนาคารกลางสหรัฐในคืนที่ผ่านมานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นซ้อนกันถึงสองครั้งติดต่อกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้จะได้เห็นว่ามุมมองนั้นเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ